ครับทุกๆคนครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผมครับ ก็ เป็น คลิปนี้เป็นการจัด จัดอะไรนะ จัดโปร ไม่ใช่โปรเนาะ เอา เอางานหัวแล้วกันนะครับผม คือไม้ที่จะเป็นไม้ตัวเก่าๆนะครับผม นะครับมีอยู่สี่ สี่กระถางนะครับผมนะครับที่จะมาแบ่งปันนะเผื่อท่านใดนะครับ สนใจนะครับผม สี่กระถาง ห้าต้นนะครับผม งานหัวครับผม ครับ ก็เริ่มต้นจากนะครับไม่เป็นไรนะครับผมนะครับก็คือเอาที่ คนชื่นชอบนะครับผม ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นเอ่อ รัตนรุ่งเรืองนะครับผม ในเม็ดสีอย่างนี้ก็คล้ายเออหมื่นเหมือนกันนะครับผม เขาเรียกว่าเม็ดเม็ดสีนะแต่ ผมจำเขาไม่ได้แล้วนะครับผม ว่าเขาเป็นรัตนรุ่งเรืองป่ะ ผม เลี้ยงเขาไว้นอกตู้อยู่ ปีกว่าจะสองปีแล้วครับผมตั้งแต่ ผมจะผมซื้อต้นแม่มาทำนะครับผมแต่ไม่ได้ทำเผลอ นะครับรัตนรุ่งเรืองต้นนี้นะครับนะครับ เดี๋ยว <coughs> การจัดส่งนะครับผม ผมเพิ่ง เพิ่งเพิ่งล้างหัวเขานะครับผมนะฮะทำความสะอาดนะครับผมนะครับ อัษฎาวุฒิชอบขายไม้ใบเดียวครับมันมันมีใบเดียวจริงๆครับผมนะฮะ ก็นะรัตนรุ่งเรืองนะครับผม ก็ให้เห็น เห็นแววบ้างนะครับผมนะครับเป็นบอลป้ายนะครับผม อันนี้ก็เป็นเอ่อ หัวของเขานะครับผมนะครับ คุณลูกค้าครับนะ ผมไม่ได้ทรมาน บอนสีแล้วนะฮะคนรักบอนสีอาจจะเห็นว่า โอ้ยอัษฎาวุฒิ ทรมานทรมานเขาน้องเขาอย่างนั้นนะครับ คือน้องน้องน่าจะ หัวน่าจะเข้ากระถางสีไม่ได้นะเนาะ เดี๋ยวพอหลังจากผม อะไรอะ ถ่ายทำคลิปเสร็จปุ๊บนะครับรัตนรุ่งเรืองกระถางนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตใส่กระถางหกขนาดนี้นะครับผมไม่ใส่กระถางสี่ก็ใส่กระถางสี่ไม่ได้หัวเขาใหญ่จัดนะครับ เดี๋ยวแบ่งให้อยู่ที่เออ เอาคนรักบอนสีนะเป็นรักรักอันนี้รักไม้ไม้หน้าเก่าๆนะครับผม ครับอันนี้เป็นหัวแท้ๆไม่ได้จกตานะครับผมนะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าไปทำฟอร์มกอนะครับมีวิธีนะครับผมนะครับทำฟอร์มกอนะครับผม อาจจะไปตัด ตัดโคนต้นแม่แล้วก็ฝังหัวไว้แล้วก็แตกออกมา แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผมนะครับอันนี้งานหัวเนาะไม่ได้ห่อตุ้มนะครับผมไม่เหมือนเอ่อ เอ่อเจ้าอื่นๆนะครับที่เขาห่อตุ้มไปแล้วก็นี่เดี๋ยวใบมันจะเสีย นะครับผมจะปลูกใบยำฉาบด นะครับใส่ อาหารให้ดีๆนะครับผมให้รากเขาเดินดีๆนะครับหลังจากที่ว่าคุยกันเสร็จนะครับเออกระถางนี้เอาอยู่ที่ เออมัน เอาสองร้อยแล้วกันนะครับผมสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาท ก็ จริงๆน้องน้องน้องก็เอามาจากกระถางนี้แหละนะ นะครับ หัวใหญ่เนาะ หัวใหญ่ใหญ่ รัตนรุ่งเรืองสองร้อยบาทนะครับ เอ่ออันนี้เป็น จำไม่ได้ว่าเป็น เป็นไม้เมล็ดนะครับผม คือเคยตั้งชื่อเขาเหมือนกัน ผมได้มาจากท่านอาจารย์วิรัตนะฮะเลี้ยงแล้วเขาหายไปจู่ๆเขาก็มาโหม่ตรงนี้นะโหม่ปุ๊บอ๋อ คือใบแบบดำๆไม่ไม่ไม่ใช่เอ่อเขาเรียกอะไรปานตะวันอะไรนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะเดี๋ยวผมปลูกใส่กระถางหกนะครับผมกระถางนี้ผมขออยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ ร้อยห้าสิบบาทอุ้ย ร้อยห้าสิบบาทไม่ไปโอ้แต่เคี้ยวเพียบนะคุณลูกค้า เอาเอาเอาร้อยสี่สิบบาทนะครับผมนะฮะดำบางจากนะครับผมน้องมีนามว่าดำเดี๋ยวใส่กระถางนี้ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำปรุงดินให้แบบ ให้น้องแบบกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับผมนะครับ อ่าต่อมาก็ เนี่ยครับผม ใครจำเขาได้หรือเปล่าครับผมอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรหรือว่าเป็น ใบเขาเหลืออีกครึ่งนึงยังไม่กลางสุดน่าจะเป็นนักเมืองนนท์เนาะ เออเอาเอาอะไรก็ช่างนะแต่เอางานหัวไปนะครับผมนะครับ เคี่ยวเนาะลูกค้า น่าจะได้ร้อยกว่าชิ้นนะในสมัยก่อนเนี่ยผมผ่าได้ ไม่ถึงหรอกผมผ่าชิ้นใหญ่ แต่ก็ไปตัดตัด ตัดตัดโคนก็แตกกอเป็นหลายๆหน่อนะครับผมเทคนิคใครเทคนิคมานะครับกระถางนี้ขายอยู่ที่ ให้อยู่ที่ เอาไปร้อยแปดสิบบาทนะครับผมร้อยแปดสิบบาทงานหัวเนาะใครที่ชื่นชอบไม้ด่างนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นเอ่อ อะไรนะ หน้าเมืองนนท์เนาะ <laughs> เอาไปอีกหนึ่งเดี๋ยวผมปลูกให้เลยนะหลังจากอันนั้นแล้วนะฮะร้อยแปดสิบบาทนะครับนะฮะ ถ้าแพงไปก็กราบขอประทานอภัยนะครับผมอันนี้ อันนี้ก็งานหัวนะ ครับผม ครับ ไม่รู้ว่าเป็นศิลาหุ้มทองหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ลูกไม้ที่สวนผมก็เยอะฮะ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับ เม็ดสีลึกๆนะครับผม อายุก็ น่าจะเยอะแล้วล่ะครับผมนะครับ นะ อันนี้ก็งานหัวนะ ครับผมฉีดน้ำนะครับผมนะ เคี่ยวเพียบเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวคุณลูกค้าเชื่อไหมว่าเดี๋ยวพอได้ดินดีๆนะครับ มันอั้นอยู่อ่ะคุณลูกค้าอั้นอยู่นะฮะแล้วอันนี้ก็ลงหัวเนาะ ลงหัวไปนะครับกระถางนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่าฮาร์ปทองคำเลยนะครับ อาจจะเป็นบับเบิ้ลซีนะ <laughs> ลูกค้าอาจจะเป็นบับเบิ้ลซีนะ เขาเรียกว่าคุณลูกค้าได้ไปปุ๊บคุณลูกค้าไปทำจำนวนก็ตั้งชื่อเป็นบับเบิ้ลซีนะครับเป็นศิลานะครับผมศิลาหุ้มทอง ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดขอกราบขอประทานเลยขอสองร้อยห้าสิบนะครับผมบับเบิ้ลซีว่ะเด๋ <laughs> นะ ต่อมาเป็นเอ่ออันนี้ก็งานหัว เนี่ย ดูเอ่อ ต้นแม่นะต้นแม่ไม่กำลังมากำลังมา โหดูสิ อายุผมจำเขาไม่ได้แล้วเขาอยู่กับผมนานหรือยังนะครับ ผมก็ เอามาล้างรากนะครับทำความสะอาดแล้วคราวนี้จะผ่าจะผ่าปุ๊บ คืออีไม้สี <laughs> สีราคาลงลงนะ กระถางนี้ใครจำเขาได้บ้างไหมครับนะ อันนี้โหดูสิ หน่อ เขามีความโหดอยู่นะกระถางนี้กระถางนี้ขออยู่ที่ เจ็ดพัน นะเพราะผมขายพร้อมหัวนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับผม แม่บ้านมองหน้า เจ็ดพัน ผู้ใดซื้อ <laughs> แม่เขายังไม่ ไม่มานะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่กระถางหกนะครับผมใส่กระถางหกแล้วก็ย้ายบ้านนะครับผมย้ายบ้านเอ่ออันนี้ โอ้อันนี้เอาเอาที่เห็นด้วยตาเปล่านะ สามหน่อเนาะสามหน่อสามหน่อคุ้มๆแล้วครับผมนะครับ เอ่อเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมเป็นศิลาหุ้มทอง โอ้แต่ทองยังไม่มานะครับผม แต่ม่วงมาเยอะเหลือเกิน ม่วงแดงเขียวชมพู ดำโอ้โหเนาะและนี่หลอดหลอดเอ้ไม่ใช่หลอดใหม่ เป็นเอ่อ แต่ผมอยากเห็นต้นแม่เขาก็จะมายังไงเนาะขนาดหน่อมาขนาดนี้เนาะ อายุต้นนี้ น่าจะเป็นปีไปแล้วเนาะนะครับผม ก็ให้อยู่ที่เอาไปนะหนึ่งสองสาม สี่ สี่พร้อมต้นแม่นะขออยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ โหต้นนี้นะ ต้นนี้ผมว่าลูกไม้เนาะ แต่การด่างเริ่มเม็ดสีเนาะแต่คงเป็นบับเบิ้ลซีไปแล้วกันสองร้อยห้าสิบวันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเอาเสร็จแล้วโอ้โหแปดนาทีลูกค้าคุยเพลินจัดงานหัวงานหัวนะหยอกหยอกนะคลิปนี้ไม่มีไม่มีอะไรที่จะ เอา Sunset นะครับผม Sunset สองใบนะครับผม Sunset สองใบกระถางหกนะครับผมนะครับปล่อยอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม Sunset นะครับผม Sunset Sky เดี๋ยวให้ดูทุกใบนะครับผมนะครับ เอ่อผมตัดใบโทรมออกเหลือแต่ใบใบใหม่นะครับผมนะครับก็กระถางนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาท Sunset Sky นะครับผม ก็ถ้าไงก็ รับน้องไปเลี้ยงนะครับผม Sunset Sky กระถางหกนะครับผมนะครับ Sunset Sky กระถางหกนะครับผมนะครับ ก็อย่าทำให้ราคาไม้เขาเสียเลยครับก็ขอแค่สักครั้งเดียวนะครับนะเอาเงินเอ่อ เอาเงินลูกค้า <coughs> ใบหอกใบหอก ไม่ปล่อยละนะเดี๋ยวปล่อยปล่อยต้นเดียวนะครับผม ปล่อยต้นเดียว นะครับ ไปต้นเดียวนะ เฮ้ยสองต้นดิลูกค้าขอสักสองต้นนะ เออคลิป โอ้สองสองสามต้นแล้วกันเนาะไม่ค่อยมีตังค์ด้วยนะลูกค้า จริงๆอันนี้ก็งานหัวนะลูกค้า งานหัวไม่รู้ว่าอะไร เอาไว้ก่อน เออ โอ้ยไม่เอาไม่ขายแล้วเพราะขายสามครั้งแล้วเริ่มเขินถ้าขายไม่ไปพ่อค้าเริ่มเขินนะ <laughs> อันนี้เห็นว่าหน่อเปิดแล้วนะหน่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบใหม่เขาเปิดแล้วนะครับผมนะครับ น้องมีชื่อว่า โอ้แต่จะไป วันนี้ไม่ไม่ใช่วันที่สิบสามนะ ปล่อยได้ปล่อยได้ผีตาโขนนะครับผมผีตาโขนเป็นแยกหน่อนะครับผมนะครับขายอยู่พันห้าร้อยบาทนะครับผมนะครับ <laughs> หยอกหยอกไม่ไปแล้วพันห้าร้อยบาทนะครับผมถึงจะเป็นไม้แรงนะครับผมนะครับตอนนี้ทุกคนช่วงสิ้นเดือนนะผมจัดโปรให้แล้วกันนะครับผีตาโขนนะครับผมเป็นบอนที่มีจำนวนน้อยอยู่นะครับผมในท้องตลาดนะครับผมผีตาโขนและต้นนี้เป็นหน่อนะขออยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่ำกว่านี้ก็น่าจะเป็น เป็นอะไรนะเป็นผีตาตาอะไรไม่รู้นะเพราะว่าเขาขายกันอยู่พันกว่าบาทอย่างอย่างเนี้ยถ้าถ้าไม่ใช่หน่อนะผีตาโขนนะถ้าไม่ใช่หน่อนะแบบเป็นชิ้นผ่านะครับก็จะอยู่ฟอร์มนี้ก็พันสองเก้าสิบรวมส่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะครับผมให้แยกหน่อกระถางนี้นะครับผม เก้าร้อยห้าสิบแต่ไม่ได้รวมส่งนะทุกต้นนะครับวันนี้นะครับสี่ตาห้าต้นนะครับอยู่ที่ค่าจะส่งห้าสิบบาทเด้อนะ บับเบิลบีครับเออบับเบิลบี นะ บับเบิลบีกระถางแปดอุ้ยตั้งแม่แล้วเนาะ เอาสัก สี่ร้อยห้าสิบเนาะ สี่ร้อยห้าสิบบาทบับเบิลบี เล็กๆก็ยังขายกันอยู่สองร้อยห้าสิบนะครับผมกระถางสี่อันนี้กระถางแปดนะครับผมขายอยู่ที่สองเอ่อสี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ไม่ค่อยมีก็ขายอ่ะ อุ้ย วันนี้ไลฟ์ค่ำๆครับผมก็เห็นว่าเงียบๆนะครับผมก็เอาเอา เอาทองเขียว ทองเขียวไปต้นนึงทองเขียว ทองเขียวเป็นไม้ rare item ที่มีจำนวนน้อยนะครับผมน้อยที่สุดในบรรดาไม้ rare item นะครับผมตอนนี้นะ ทองเขียว นะครับทองเขียว เอาไปสามร้อย โอ้โห หน้าไม้กำลังสวยเลย สามร้อยเขาขายกันหกร้อยแปดร้อยนะกระถางสี่อัษฎาวุธขายกระถางห้าจุดห้า สามร้อยบาทเอาสามร้อยบาทก็สามร้อยบาททองเขียวไม้ใหม่ นี่นี่นี่ นะ อีต้นนี้นะด่างเสถียรดีเหลือเกินนะดูลูกค้าดูแต่ผมให้ ป๋าไปสี่ร้อยแล้วเออสีเล็กกว่านี้ด้วยนะสี่ร้อยนะครับกระถางสี่อันนี้กระถางห้าจุดห้าทองเขียวเป็นไม้ใหม่อ่ะทุกคน เอาไปนะกระถางละสามร้อยนะครับผมนะครับ สามร้อยบาทนะครับผม ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับ โอ้โห ว่างั้นงี้เลยเอาสักต้นนะ ต้นเดียวต้นเดียว ยังไม่ถึงโอ้สิบสองนาที เออ แม่เจ้าประกายแสงเนาะดาราประกายแสง <laughs> เออแต่ผมดีใจมากครับผมนะฮะ ปีกว่าแล้วนะครับผมลูกค้าที่ผมทำช่อง YouTube มานะครับผม ผมเอ่อมีคนติดตามอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบ นะครับผม แล้วจู่ๆขึ้น สองพัน นะครับผมในรอบปีนึงนะครับผมที่ผ่านมานะครับผม ผมพาลูกเมียไปเลี้ยงฉลองหมดไป เจ็ดแปดพัน นะครับผมอ่าขึ้นมาอีกสิบคนนะครับผม โคตรดีใจเลยนะฮะมีคนติดตามเพิ่มมาอีกสิบคนนะครับผม <laughs> ก็ คนทำงานนะครับไม่ต้องท้อครับผม ประกายแสงนะครับผมเอาเท่าไหร่ดีอะเอ่อห้าร้อยห้าสิบไม่ไปเนาะ เอาสัก โหหน้าไม้เนาะ <laughs> ว่ากันเด้อไม่ค่อยมีตังค์อะ พ่อค้า เอาไป สี่ สี่ร้อยเขินๆนะสี่ร้อยถ้วนเนาะหน้าไม้แบบนี้นะครับผมสี่ร้อยถ้วนเนาะครับผมเอ่อศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้าสี่สามแปดห้านะครับผม add ไลน์มานะครับผมนะครับหรือว่ายังไง เมตตาอัษฎาวุฒินะครับกดติดตามให้ลูกให้หลานนะครับผมหรือว่าอะไรนะคุณลุงคุณป้านะครับกดติดตามผมเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับผมผมก็จะมีกำลังใจทำงานนะครับผมนะฮะเอ่อหาไม้สวยๆราคาแบบ เนาะโดนๆมานะครับผมเพื่อแบบ ลูกค้าใหม่นะครับเวลาผ่านเข้ามาจะได้ทันนะครับผมเอาเผื่อๆต้นนี้ไม่ทันนะสี่ร้อยถ้วนๆเนี่ยนะครับผมค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับผมปลายทางก็หกสิบบาทนะครับผมนะครับไปรษณีย์ไปรษณีย์ตอนนี้ ผมเคยคุยกับไปรษณีย์นะไปรษณีย์บอก อุ้ย <laughs> พวกคุณก็ไอ้ค่าส่งก็ ผมไม่ได้ลงให้นะนะฮะอัดกันเต็มๆนะครับผมพวกเอ่อขนส่งไปรษณีย์นะแต่คุณก็เทไม้ใส่กันคุณก็รับผิดชอบกันไปนะฮะก็ <laughs> นะฮะก็ไปรษณีย์เขาก็ยิ้มนะครับผมทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะพ่อค้าไม้ ล่อเอง <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับผมนะครับก็อัษฎาวุฒิพูดจาแม่งอย่างนี้แหละครับผมนะครับจริงๆอ่ะมันเป็นความกดดันนะฮะบางทีเราซื้อไม้มาแบบ ซื้อไม้มาขายเนาะแล้วมาไล่นะฮะซื้อมาแปดร้อย ไอ้สวนข้างๆขายไม้ตัวเองถ้างั้นนะจำนวนออกนะครับผม ขายสามร้อยสี่ร้อยเงี้ยโอ้โหไม้ซื้อมาขายไม่ออกครับผมก็ต้องน้ำตาไหลนะมันเป็นอย่างนี้ครับกลไกตลาดไม่ว่ากันนะบางทีก็อยู่มาสามสามปีสี่ปีนะครับผมอยู่ในวงการนะครับผมสุดท้ายก็ น่าจะไปทำผักกันแล้วครับผมนะฮะครับยังไงก็ฝากซันเซ็ตด้วยนะครับผมนะฮะ กระถางละหรือเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ Sunset Sky กลับมา Sunset Sky อืมไข เนาะ สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยหมดเลยนะครับผมสี่ร้อยนะครับเอาได้ไม่ต้องต่อนะครับผมต่อผมก็ให้ปลาดุกกินนะครับผมนะครับสี่ร้อยซันเซ็ตนะครับผมครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับวาจาใดพูดจาแบบ ไม่สุภาพนะครับผมกราบขอประทานอภัยจริงๆนะครับผมนะครับอากาศมันร้อนครับผมครับวันนี้ขอสวัสดีครับ